บ่มีแนวสินุ่ง คันเพื่อนๆบ่เห็นก็อย่าว่าเด้อพักผ่อนก่อนซักผ้า ซักมือนี่ล่ะ บ่มีเครื่องซักพี่น้อง เยลี่น่ะคนบ้านๆบ่มีที่ผ้านุ่งอ่ะพี่น้อง ไม่มีผ้าถุงนุ่งแล้ว ทำงานทำงานพี่น้องทำงาน บ่มีคลิปลงพี่น้องพักผ่อน พักผ่อนสายตาเพื่อน ซักผ้าถุงก่อนพี่น้อง ซักผ้าถุง บ่มีคลิป มื้อนี้บ่มีพักผ่อนสายตาก่อน ซักผ้าไว้ทะนุ่งก่อนพี่น้อง เล่นแต่โทรศัพท์หลายผ้าบ่ซัก ลงกองไว้ ลงกองไว้กองไว้พี่น้อง บ่มีคลิปลง ซักมือนี่ล่ะ บ่มีเครื่องซักพี่น้อง เยลี่น่ะคนบ้านๆบ่มี บ่มีเครื่องซักผ้าไฟฟ้าก็ยัง ต่อดำดวงนี่พี่น้อง ซักผ้าเครื่องมีหยังซักคือหมู่ดอกซักเอาแต่มือนี่ล่ะซัก ซักมือ เครื่องซักผ้าในโตพี่น้อง เครื่องซักผ้าในโต บ่มีคลิปลงพี่น้องพักผ่อน พักผ่อนสายตาเพื่อน ที่ผ้านุ่งอ่ะพี่น้อง ไม่มีผ้าถุงนุ่งแล้ว ทำงานทำงานพี่น้องทำงาน เออมื้อนี้ยายลี่เฮ็ดเวียกก่อนซักผ้าถุงก่อน ซักผ้าก่อนเออมื้อนี้ยายลี่เฮ็ดเวียกก่อนซักผ้าถุงก่อน ซักผ้าก่อนก่อน บ่มีคลิปลงนำหมู่ดอกมื้อนี้ก็ได้ บ่มีคลิปลง บ่มีแนวสินุ่ง คันเพื่อนๆบ่เห็นก็อย่าว่าเด้อพักผ่อนก่อนซักผ้า ซักมือนี่ล่ะ บ่มีเครื่องซักพี่น้อง เยลี่น่ะคนบ้านๆบ่มี ซักผ้าจ้าซักผ้า ซักผ้าก่อนพี่น้อง มื้อนี้ซักผ้าก่อน คลิปพี่น้อง จักสิหาคลิปหยังมาลงพี่น้อง ก็เลยว่าโอ้ นี่บ่มีคลิปลงซักผ้า ซักผ้าจ้าซักผ้า พักผ่อนสายตาก่อน ซักผ้าไว้ทะนุ่งก่อนพี่น้อง เล่นแต่โทรศัพท์หลายผ้าบ่ซัก ยายลี่บ่ได้เข้าหาไผก็อย่าว่าเด้อมื้อนี้ เฮ็ดเวียกก่อน ซักผ้าซักผ้า ยายลี่บ่ได้เข้าหาไผก็อย่าว่าเด้อมื้อนี้ เฮ็ดเวียกก่อน ซักผ้าซักผ้า บ่มีคลิปลง มีเครื่องซักผ้าไฟฟ้าก็ยัง ต่อดำดวงนี่พี่น้อง ซักผ้าคลิปพี่น้อง จักสิหาคลิปหยังมาลงพี่น้อง ก็เลยว่าโอ้ นี่บ่มีคลิปลงซักผ้ามีแต่นุ่งมีแต่แต่เล่น เล่นตั้งแต่คลิปลงโอ้เล่นแต่โทรศัพท์ ผ้าบ่ได้ซักบ่มีผ้านุ่งพี่น้อง ซักผ้าก็ นุ่งกองไว้กองไว้ บ่แม่นเด็กน้อยพี่น้อง เป็นเวียกมื้อนี้เป็นเวียก บ่ได้ไปหาหมู่หมู่กะ อย่าว่าเด้อ เฮ็ดเวียกก่อน บ่ บ่มีคลิปลงนำหมู่ดอกมื้อนี้ก็ได้ บ่มีคลิปลง มีผ้านุ่งล่ะพี่น้อง ไม่มีผ้าถุงนุ่งแล้ว ทำงานทำงานพี่น้องทำงาน ซักผ้าจ้าซักผ้า ซักผ้าถุงก่อนพี่น้อง ซักผ้าถุง บ่มีคลิป มื้อนี้บ่มี ซักมือนี่ล่ะ บ่มีเครื่องซักพี่น้อง ยายลี่น่ะคนบ้านๆ บ่มียายลี่บ่ได้เข้าหาไผก็อย่าว่าเด้อมื้อนี้ เฮ็ดเวียกก่อน ซักผ้าซักผ้า นุ่งกองไว้กองไว้ คลิปพี่น้อง จักสิหาคลิปหยังมาลงพี่น้อง ก็เลยว่าโอ้ นี่บ่มีคลิปลงซักผ้ามีแต่นุ่งมีแต่แต่เล่น เล่นตั้งแต่คลิปลงโอ้เล่นแต่โทรศัพท์ ผ้าบ่ได้ซักบ่มีผ้านุ่งพี่น้อง ซักผ้าคลิปพี่น้อง จักสิหาคลิปหยังมาลงพี่น้อง ก็เลยว่าโอ้ นี่บ่มีคลิปลงซักผ้ายายลี่บ่ได้เข้าหาไผก็อย่าว่าเด้อมื้อนี้ เฮ็ดเวียกก่อน ซักผ้าซักผ้า นุกแต่นุ่งมีแต่แต่เล่น เล่นตั้งแต่คลิปลงโอ้เล่นแต่โทรศัพท์ ผ้าบ่ได้ซักบ่มีผ้านุ่งพี่น้อง ซักผ้า ซักผ้าจ้าซักผ้า บ่มีคลิปลง ซักผ้าก่อนพี่น้อง มื้อนี้ซักผ้าก่อน บ่มีแนวสินุ่ง คันเพื่อนๆบ่เห็นก็อย่าว่าเด้อพักผ่อนก่อนซักผ้า ผ้านุ่งอ่ะพี่น้อง ไม่มีผ้าถุงนุ่งแล้ว ทำงานทำงานพี่น้องทำงาน พักผ่อนสายตาก่อน ซักผ้าไว้ทะนุ่งก่อนพี่น้อง เล่นแต่โทรศัพท์หลายผ้าบ่ซัก มีแต่นุ่งมีแต่แต่เล่น เล่นตั้งแต่คลิปลงโอ้เล่นแต่โทรศัพท์ ผ้าบ่ได้ซักบ่มีผ้านุ่งพี่น้อง ซักผ้าก็มันเด็กน้อยพี่น้อง เป็นเวียกมื้อนี้เป็นเวียก บ่ได้ไปหาหมู่หมู่ก็มีแต่นุ่งมีแต่แต่เล่น เล่นตั้งแต่คลิปลงโอ้เล่นแต่โทรศัพท์ ผ้าบ่ได้ซักบ่มีผ้านุ่งพี่น้อง ซักผ้าลงกองไว้ ลงกองไว้กองไว้พี่น้อง ซักผ้าจักมื้อก่อน นุ่งกองไว้กองไว้ พักผ่อนสายตาก่อน ซักผ้าไว้ทะนุ่งก่อนพี่น้อง เล่นแต่โทรศัพท์หลายผ้าบ่ซัก ก่อน บ่มีคลิปลงนำหมู่ดอกมื้อนี้ก็ได้ บ่มีคลิปลง ลงกองไว้ ลงกองไว้กองไว้พี่น้อง ซักผ้าก่อนพี่น้อง มื้อนี้ซักผ้าก่อน นุ่งกองไว้กองไว้ เครื่องซักผ้าในโตพี่น้อง เครื่องซักผ้าในโต ซักผ้าจักมื้อก่อน นุ่งกองไว้กองไว้ ซักผ้าก่อนพี่น้อง มื้อนี้ซักผ้าก่อน เครื่องมีหยังซักคือหมู่ดอกซักเอาแต่มือนี่ล่ะซัก ซักมือ บ่มีคลิปลง